หนึ่งหนึ่งนาฬิกาของวันที่ สิบเก้า เมษายนนี้เนี่ยก็ หลินฮุ่ยก็ได้เสียชีวิตลง นะครับ ขั้นตอนต่างๆเนี่ยในรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้กับ ทางท่าน ผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ ได้นำเสนอให้กับทางพี่น้องสื่อมวลชน ได้รับทราบเพิ่มเติมครับ เชิญครับ
ครับกราบขอบคุณท่านประธานครับ ครับตามที่ท่านประธานได้ เกริ่นนำพี่ๆสื่อมวลชนไปแล้วนะครับ ผมขออนุญาต
เสียง
พูดถึงรายละเอียดนิดหนึ่งนะครับเมื่อวันที่
มันเหมือนเสียงลม แอร์มันตกหรือเปล่า
สิบ
ผมว่า
แปดสิบแปดนะครับ
มันเหมือนเสียงแอร์ลง
ในเวลาประมาณ
ลงไหมอ่ะ ลมมันลงห้องรถ
สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับผมได้รับรายงานจาก ทาง คณะทำงานขององค์การ วิจัยและจัดแสดงหมีแพนด้าในประเทศไทยว่าหมีแพนด้าหลินฮุ่ยนั้นนะครับมี เลือดซึมที่เลือดกำเดาซึมที่บริเวณจมูกนะครับ จากนั้นเนี่ยก็ได้รายงานท่าน ผู้อำนวยการองค์การนะครับท่านอรรถพรศรีอนันต์ แล้วก็ท่านประธานเดชบุญนะครับ ท่านก็ได้ กำชับว่าให้ดูแลด้วยความละเอียด รอบคอบ แล้วก็ให้ปรึกษาทางสาธารณรัฐประชาชนจีน ประการที่หนึ่งเลยเนี่ยนะครับทางสวนสัตว์เชียงใหม่เนี่ยก็ประสานไปที่ศูนย์อนุรักษ์หมีแพนด้าที่เฉิงตู นะครับ ประธานโทษครับประการที่หนึ่งเลยเนี่ยประสานไปที่ สมาคมอนุรักษ์สัตว์ป่าจีนที่ปักกิ่ง นะครับทางปักกิ่งก็เมลกลับต่อมาว่าให้เราเนี่ยประสาน consult เนี่ยไปที่ ผู้เชี่ยวชาญ ที่ศูนย์อนุรักษ์ หมีแพนด้าที่เฉิงตูเลย ตั้งแต่ ในช่วงนั้นนะครับ เราก็เลย ระดม สรรพกำลังในเรื่องของทีมสัตวแพทย์นะครับ พนักงานเลี้ยงนะครับมาช่วยเหลือกันโดย ทางจีนที่เฉิงตูก็ให้คำแนะนำว่าจะต้องดำเนินการอย่างไรบ้างนะครับเราก็ดำเนินการตามขั้นตอนที่ทาง จีนนั้นกำหนดนะครับ ทีนี้ พอมาถึงเวลา ในช่วง เย็นๆนะครับก็อาการก็ อยู่ในขั้นวิกฤตอยู่นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ทรุดลงนะครับก็ ทาง ผมเนี่ยก็รายงานไปที่ สถานกงสุลใหญ่สถานกงสุลใหญ่ สาธารณประชาชนจีนประจำเชียงใหม่นะครับท่านก็กรุณาส่งท่าน หยางโจวนะครับซึ่งเป็นรองกงสุลใหญ่เนี่ยเข้ามาด้วยตัวเองเลย ทีมของ สถานกงสุลใหญ่แห่งสาธารณประชาชนจีนเนี่ยเข้ามาตั้งแต่เวลาประมาณสามทุ่ม นะครับจนถึง กระทั่งเรา เสร็จสิ้นการรักษา นะครับในระหว่างนั้นเนี่ยนะครับก็มีการ ทาง สถานกงสุลเชียงใหม่เนี่ยมีการต่อ WeChat นะครับออนไลน์ คุยไปที่เฉิงตูแล้วก็ ปรึกษา consult แนะนำการรักษาเนี่ยแบบแบบวิดีโอคอลนะครับโดยผ่าน WeChat เลย นะครับนาทีต่อนาที นะครับจนกระทั่งเราก็ ทำกันเต็มที่นะครับเจ้าหน้าที่จากจีนในในเวลาประมาณ เกือบเที่ยงคืนนะครับทางฝ่ายจีนก็เดินทางกลับนะครับแล้วก็เข้ามาใหม่อีกทีเนี่ยตอนประมาณ เที่ยงคืนเอ้ยตีหนึ่งกว่านะครับก็ ช่วยกันเต็มที่จนกระทั่ง หมีแพนด้าหลินฮุ่ยนะครับได้ จากเราไป ในเวลา ตีหนึ่งสิบนาทีครับอันนี้ก็เป็น เป็นรายละเอียดที่ที่เราได้ ดำเนินการมานะครับวันนี้เนี่ยทางสวนสัตว์เชียงใหม่ก็ ขอ นำเรียนรายละเอียดให้พี่ๆสื่อมวลชนได้ได้รับทราบ เพียงเท่านี้ก่อนครับ
ครับก็เรียน พี่ๆสื่อมวลชนครับผม แพทย์พรศรีอนันต์ครับผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยต้อง กล่าวคำว่ารู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิ่งครับที่ สัตว์ที่ สร้าง ชื่อเสียงให้กับสวนสัตว์เชียงใหม่แล้วก็เมืองเชียงใหม่มาโดยตลอดเป็น สัตว์ที่อยู่คู่สวนสัตว์เชียงใหม่ก็มาจากไป ในวัย ยี่สิบเอ็ดปีเจ็ดเดือน ซึ่งโดยปกติแล้วแพนด้าก็จะมีอายุขัยอยู่ประมาณ ยี่สิบ ปีนะครับจากสถิติเนี่ยมี กลุ่มของแพนด้าที่เสียชีวิตก่อน ยี่สิบ ปีในกรงเลี้ยงนะครับจำนวน เป็น สิบ สิบสองตัวนะครับแล้วก็เสียชีวิตในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นที่เบอร์ลินที่อเมริกาก็จะอยู่ในช่วงวัยที่ ถึงตามอายุขัยในเหตุการณ์ดังกล่าวในทางผอ.เชียงใหม่ก็รายงานนะแล้วทางผมก็นำรายงานตามลำดับชั้นเพื่อที่จะ ดูสถานการณ์แล้วก็ทีมสัตวแพทย์ต้องขอบคุณทีมสัตวแพทย์สวนสัตว์เชียงใหม่ซึ่งคลุกคลีมาตั้งแต่เริ่มต้นเข้ามาตอนอายุสองขวบตอนที่มาเชียงใหม่เมื่อเกือบยี่สิบปีที่แล้วหลายท่านเองก็คงจะจำเหตุการณ์วันนั้นได้แล้วก็ ทีมเนี้ยก็จะมีความคุ้นเคยกับแพนด้าเป็นอย่างดีนะครับก็เข้าไปดูแลอย่างใกล้ชิดอย่างที่ผอ.เชียงใหม่ได้เรียนให้ทราบว่า ในการดำเนินการเรื่องแพนด้าเราต้องทำงานร่วมกับจีนโดยตลอดนะครับการแถลงข่าววันนี้ก็จะเป็นทางการนะครับเมื่อเช้าอาจจะมีข่าวอยู่บ้างก็เป็นข่าวที่ มีผู้ ไปไปแจ้งว่าแพนด้าเสียชีวิตแต่การแถลงข่าวอย่างเป็นทางการนั้นคือเวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีซึ่งจะพร้อมกับที่ประเทศจีนที่จะรับทราบข่าวพร้อมกันนะครับก็ขออนุญาตให้ข้อมูลเพิ่มเติมในส่วนขององค์การสวนสัตว์ก็จะดูแลพื้นที่ของสวนสัตว์เชียงใหม่แล้วก็จะมีการวางแผนในในการดำเนินการหลังจากนี้ต่อไปนะครับ
ในในส่วนนี้เราต้องมีการชดเชยอะไรให้กับทางการจีนไหมคะ
ขออนุญาตพี่ผมผมมาให้พี่หน่อยนะครับ
คำถามนี้ก่อนก็ได้ครับ เราต้องเสียค่าปรับอะไรไหมครับ กรณีเสียชีวิตครับ
ครับ ใน ค่าปรับเนี่ยนะครับมาเราไม่ได้เขาไม่ได้บอกว่าเป็นลักษณะของค่าปรับนะครับก็หมีแพนด้าเนี่ยตามสัญญาแล้วเนี่ยครับอยู่ที่นอกประเทศนอกนอกสาธารณรัฐประชาชนจีนเนี่ยนะครับ จะมีจะมีค่าประกัน ในการเสียชีวิตนะครับหากมีการเสียชีวิตที่นอกสาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยในกรณีอย่างช่วงๆที่ผ่านมานะครับก็ทางองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยเนี่ยก็ได้ทำประกันกับช่วงๆนะครับหลินหุ้ยหลินหุ้ยก็เช่นเดียวกันนะครับทำประกัน หากว่ามี มีการมีการเสียชีวิตเนี่ยเราก็ต้อง ดำเนินการตามตาม หลักประกันกำหนดนะครับ
อย่างตอนช่วงๆนะคะเราต้องจ่ายค่าชดเชยเท่าไหร่คะ
ตอนที่ช่วงๆนะครับ องค์การสวนสัตว์เนี่ยทำประกันไว้ในวงเงินสิบห้าล้านบาทนะครับ
ในในส่วนของร่างของ
ผมผม
หลินฮุ่ยตอนนี้ครับหลังจากนี้ต้องดำเนินการยังไงต่อครับ ในส่วนของของศพศพของหลินฮุ่ยครับหลังจากที่ตายแล้วเนี่ยจะต้องดำเนินการยังไงต่อต้องมีการส่งให้จีนด้วยไหมหรือว่ายังไงครับ
ค่ะ
ใน ในในส่วนนี้นะครับ เรื่องของการพิสูจน์ซากเนี่ยนะครับ ก็ต้องมีการดำเนินการร่วมกันระหว่างผู้เชี่ยวชาญของทางจีนร่วมกับไทย เพื่อหาสาเหตุในการตาย แล้วก็ แถลง นำมาแถลงการให้กับประชาชนและก็สังคมได้รับทราบถึงสาเหตุต่อไปนะครับ นี่คือขั้นตอนต่อไป และ
คาดว่าจะใช้เวลาอีกนาน
และขั้นตอนขั้นตอนถัดจากนั้นมาเนี่ยทางองค์การสวนสัตว์เนี่ยก็จะต้องประสานงานแล้วก็ขอคำแนะนำต่างๆจากทาง สถานกรมกงสุลใหญ่ สาธารณรัฐประชาชนจีนเนี่ยประจำเชียงใหม่เนี่ยในการดำเนินการในขั้นตอนในรายละเอียดต่างๆต่อไปในอนาคตครับ
เราต้อง
สาเหตุเบื้องต้นเราพอทราบไหมครับว่าสาเหตุเบื้องต้นหลักๆนี่เป็นเป็นอะไรฮะนอกจากว่าเรื่องของการสิ้นอายุขัยแล้วก็ อาการผิดปกติที่เราพบเบื้องต้นนะ มันมีอะไรบ้างฮะ
เดี๋ยวขอเชิญทาง ทีมสัตวแพทย์นะครับเชิญนายสัตวแพทย์เทวราช
ครับสวัสดีครับ ก็ หลินฮุ่ยนะครับเป็นเป็น เป็นหมีที่เรียกได้ว่า หมีที่เข้าสู่วัยชรานะครับก็ เขามีความเขามีสุขภาพปกติตามตามอายุของเขานะครับเพราะว่าหมีที่ ที่อยู่เข้าสู่วัยชราก็จะมี มีลักษณะของสุขภาพ ปกติดีนะครับในในตามวัยของเขานะครับซึ่ง ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตเนี่ยเขา มีพฤติกรรมที่ปกติทุกอย่างนะครับก็คือกินอาหารได้ปกตินะครับตรวจเรามีการตรวจสุขภาพของหลินฮุ่ยทุกวันนะครับ ก่อนที่เราจะปล่อยออกสู่สวนแสดงในตอนเช้านะครับแล้วก็ตอนเย็น ก็จะตรวจทุกวันก่อนที่เราจะปล่อยหมีออกสู่สวนแสดงให้ให้นักท่องเที่ยวได้ได้ชมนะครับ ซึ่งทุกอย่างก็ปกติดีนะครับก็ไม่มีสัญญาณอะไรบอกว่า จะมีอาการป่วยเช่นนี้มาก่อนนะครับ ครับผม เป็นเหตุการณ์ที่เราก็ตกใจเหมือนกันนะครับ
แต่มันมีภาพที่เขาแชร์กันในลักษณะที่พบคล้ายๆเลือดไหลบริเวณจมูกของหลินฮุ่ยอันนั้นคืออาการของอะไรครับ
ครับในส่วนนี้นะครับก็คือ หลินฮุ่ยถ้าทุกท่านได้ได้ดูนะครับก็คือ ขณะที่เขาเลือดไหลเนี่ยเขานอนพักเหมือนนอนหลับปกติในช่วงเวลาที่เขาหลังจากกินอาหารเสร็จแล้วเขาก็ขึ้นไปนอนนะครับหลังจากนั้นหลังจากที่เขานอนเนี่ยก็จะมีเลือดค่อยๆซึมออกมานะครับซึ่งมันไม่มีสัญญาณอะไรที่บอกว่าหลินฮุ่ยเขาเขาเขาป่วยอะไรนะครับเหมือนกับเขาก็ไม่รู้ตัวว่าเลือดเขาไหลนะครับ เขาก็ไม่รู้ตัวเขานอนค่อนข้างจะนานแล้วเขาถึงถึงจะมารู้ว่าเขาเริ่มรู้สึกว่าเลือดไหลเนี่ยตอนที่เลือดมันเริ่มทำให้เขาเหมือน มันเหมือนเราน้ำเลือดกำเดาไหลเนาะมันจะมันมันมันจะเหมือนหายใจไม่ออกครับมันจะแบบ มันเหมือนมีน้ำอยู่ในจมูกใช่ไหมครับเข้าปากบ้างเข้าจมูกบ้างเขาจะเริ่มไม่ค่อยสบายตัวละนะครับเราถึงเห็นอาการเขาขึ้นมาครับ
อันนี้ในทางทางการแพทย์ทางสัตวแพทย์นี่มันบ่งบอกถึงอาการอะไรได้บ้างครับในทางทางวิชาการนะครับ
ทางนี้ก็ลักษณะนี้มันมันก็ต้อง ต้องการเขาเรียกว่าต้องต้องใช้ ความรู้ด้านของการวินิจฉัยโรค แล้วก็เรื่องของ ผลจากการชันสูตร ที่เราจะได้รับตามมาด้วยนะครับเราถึงจะ วินิจฉัยย้อนหลังไปได้ว่าเขามี โรคเนี้ย หรือมีสาเหตุการตายแบบนี้ขึ้นมาได้ยังไงนะครับทั้งๆที่มันไม่มีอาการบ่งบอกใดๆที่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 เกิดขึ้นนะครับว่ามันมันเกี่ยวเนื่องกับการไหลของ ของเลือดกำเดานะครับแต่ถ้าในคนทั่วไปที่เราที่เราทราบเนี่ยก็คืออาจจะมีเรื่องของ เส้นเลือดที่มันเปราะแตกง่ายเนาะในคนบางคนที่ ที่บางคนที่เราจะทราบว่าเขาเส้นเลือดแตกง่ายก็จะมีเลือดกำเดาไหลง่ายใช่ไหมครับ อย่างเรื่องของอากาศแห้ง ก็ไหลไหลได้ง่ายนะครับเรื่องของ ปัจจัยภายในต่างๆของร่างกายหลายๆหลายๆอย่างเนี่ยมันก็ทำให้ให้เกิดขึ้นได้ครับ
ฝุ่นจะมีผลไหม เรื่องของฝุ่น
ฝุ่นนี่มันน่าจะเป็นเรื่องของ เขาเรียกว่าเป็นแล้วแต่บุคคลหรือแล้วแต่ แต่ละสัตว์แต่ละชนิดไปครับว่าเขามีความไวของ ของเรื่องนี้ยังไงบ้างแต่ถ้าเราหลินฮุ่ยเนี่ยหลินฮุ่ยอยู่ในส่วนแสดงที่ที่ปิดนะครับโอกาสที่ฝุ่นจะเข้าไปค่อนข้างจะจะน้อยกว่าสัตว์ชนิดอื่นเลย พูดง่ายๆก็จะในในห้องที่อากาศดีที่สุดในสวนสัตว์ว่าง่ายๆนะครับ
คุณหมอคะเคยมีการเทียบเคียงนะคะว่าแพนด้าตัวอื่นที่เสียชีวิตทั่วโลกนะคะก็มีลักษณะคล้ายๆกับที่หลินฮุ่ยเสียชีวิตวันนี้หรือเปล่า
ขอเชิญ สัตวแพทย์หญิงกนิกา
ก็มีมีรายงานบ้างในเรื่องของเกี่ยวกับ เลือดกำเดาไหล เอ่อความดันของร่างกายอะไรเงี้ยค่ะที่อาจจะมีความเกี่ยวเนื่องกันแต่ว่ามันเป็นเพียงรายงาน paper แพนด้าหนึ่งถึงสองตัวเพราะฉะนั้นคือเราคงต้องมีการสืบค้นให้มากขึ้นไปกว่านี้อีกเพิ่มเติมค่ะก็จะมี paper ที่ที่พูดถึงอาการของแพนด้าที่มีเลือดกำเดาไหลเชื่อมโยงกันบ้างนะคะ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้น ทั้งหมดทุกอาการที่เกิดขึ้นอาจจะหาคำตอบได้ด้วยการชันสูตรนะคะ
จะเริ่มเมื่อไหร่ครับกระบวนการชันสูตร
ครับ
ต้องรอทีมจากทางจีนมาร่วมด้วยนะคะเนื่องจากต้องเป็นการทำงานร่วมกัน ภายใต้เงื่อนไขข้อตกลงนะคะ
ต้องเดินทางมาเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ขออนุญาตนำเรียนเพิ่มเติมนะครับ จากการที่ เราได้ รับษาตั้งแต่ ช่วง เย็นๆถึงค่ำนะครับเราได้มีการปรึกษาหารือกับทางจีนผ่าน WeChat ตลอดเลย นะครับก็คือเขาจะอยู่ในสายเลยนะครับโดยมี ทาง เจ้าที่ทางกงสุลใหญ่แห่ง สาธารณรัฐประชาชนจีนประจำเชียงใหม่เนี่ยเป็นผู้ เป็นผู้แปลให้ นะครับ
คือมันอาจจะเร็วไปนะคะแต่ก็อยากจะถามว่าโครงการวิจัยแพนด้าในประเทศไทยนะคะจะยังคงอยู่ไหมจะยังมีการแลกเปลี่ยนหรือว่านำแพนด้ากลับมามาอยู่เมืองไทยอีกหรือเปล่าหรือจะหยุดไว้แค่นี้
ครับในส่วนของโครงการวิจัยและจัดแสดงหมีแพนด้าในประเทศไทยนะครับที่อยู่ในสวนสัตว์เชียงใหม่เนี่ยนะครับเราก็ดำเนินการนะครับ ในในในปีนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นปีปีปีล่าสุดนะครับปีสุดท้ายนะครับต่อจากนี้เนี่ยเราต้องส่งรายงานให้กับทางผู้เชี่ยวชาญจากสาธารณรัฐประชาชนจีนเนี่ยนะครับเป็นรายงาน ยี่สิบ ปีแล้วก็เขาจะใช้วิธีการประเมินโครงการนะครับ ยี่สิบ ปีที่เราส่งไปให้นะครับซึ่ง ก่อนหน้านี้นะฮะมีการติดต่อประสานงานกันกับทีมผู้เชี่ยวชาญจริงๆแล้วเนี่ยผู้เชี่ยวชาญจะเดินทางมาในเดือนพฤษภานี้ นะครับ
ประกันของหลินฮุ่ยเท่าไหร่คะ
ประกันของหลินฮุ่ยอะค่ะที่ทำไว้เท่าไหร่คะ
สิบห้าล้านครับวงเงินประกัน
คาดว่าระยะเวลาในการพิสูจน์หรือว่าชันสูตรซากของของหลินฮุ่ยนะคะจากเอ่อที่จะร่วมกับทางการจีนด้วยเนี่ยมันจะใช้ระยะเวลานานไหมคะหมายถึงว่าเอ่อที่จะทราบผลว่าสาเหตุที่แท้จริงของการตาย เพราะอะไรค่ะขอบคุณค่ะ
ครับโดยปกติแล้วนะครับทางทางจีนเนี่ย จะเป็นผู้กำหนดและตกลงกับทางเราว่าเขาจะมีความพร้อมเดินทางออกมาจากประเทศเขาเนี่ยเมื่อไหร่นะครับแล้วก็จะดำเนินการ กี่วันนะครับแล้วก็ปกติแล้วเนี่ยเขาก็จะเอาผลต่างๆนานาเนี่ยนะฮะเอาไปวิเคราะห์แล้วก็แจ้งกลับเรามาซึ่งอันนี้เนี่ย เราเคยทำเมื่อครั้ง ช่วงๆนะครับ
ตอนช่วงช่วงนี้ใช้เวลานานนะ
ซาก ซากของหลินฮุ่ยตอนนี้เก็บในช่วงแช่แช่แข็งนะครับ
ครับตอนนี้เราเก็บไว้ เราเก็บไว้อย่างดีครับตามคำแนะนำจากทาง ผู้เชี่ยวชาญจากเฉิงตูเมื่อคืนนี้ครับ
ตอนตอนช่วงช่วงนี้กระบวนการชันสูตรนี้ใช้เวลากี่เดือน
ตอนช่วงช่วงนี้หมอจำได้ไหมใช้เวลาตอนนั้นเรา เดี๋ยวนะฮะช่วงช่วงเนี่ยเสียชีวิตวันแรกนะครับวัน รู้สึกว่าน่าจะประมาณวันที่สี่เขาเดินทางมานะครับแล้วก็อยู่ที่เราสามวันนะครับแล้วก็เขาก็ใช้เอ่อเดี๋ยวนะต้องกันยาน่าจะกันยาสองเดือนครับสองเดือนทราบผลเพราะว่าเราทราบผลเดือนเดือนพฤศจิกา
ซากของทั้งสองตัวนี้ต้องส่งกลับจีนหรือเปล่า ซากของแพนด้าต้องส่งกลับจีนด้วยไหมครับ
ครับครับพี่ครับพี่ไทยเพราะว่าอยู่ในตามตามส่วนที่อยู่ตามสัญญาที่เรามีข้อตกลงกันครับเป็นทรัพย์สมบัติของประเทศ จีนครับ
แสดงว่าการชันสูตรนี่จะเกิดขึ้นที่ประเทศจีนใช่ไหมคะ
ที่ที่นี่ฮะ
ในส่วนจัดแสดงนี่ยังจะเปิดให้คนเข้าไปไว้อาลัยไปอะไรยังไงได้บ้างไหมคะหรือเราจะปิด
ส่วนจัดแสดงนี่นะครับก็เบื้องต้นเนี่ยก็ คง ในช่วงแรกเนี่ยนะในวันสองวันนี้อาจจะต้องปิดเพื่อที่จะ ทำความสะอาดอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับและหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราคงจะต้อง ปรึกษาหารือ ในระดับชั้น ขึ้นไปนะครับว่าตรงนี้เนี่ยเป็นยังไง ใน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 ทางกลับกันเนี่ย ทุกอย่างในเรื่องของการดำเนินการที่เกี่ยวกับแพนด้านะครับไม่ว่าจะเป็น ตัวแพนด้าสถานที่เลี้ยงหรือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราต้องผ่านการปรึกษาหารือและเห็นชอบจากทางการจีนด้วยครับ
อ๋อไอ้ตัวเล่มเล่มยี่สิบปีที่จะส่งประเมินมันต้องประกอบกับ ผลชันสูตรเนี่ยมันมีโอกาสที่เราจะได้โครงการนี้มาทำต่อหรือเปล่า
ก็ตอบพี่ไทยเลยนะครับว่าจากที่เราได้พูดคุยกับเขามาตลอดนะครับ ความสัมพันธ์ในการทำงานกันระหว่าง ทีมไทยนะครับกับทีมจีนเนี่ย ทางจีนเนี่ยจะพูดทุกครั้งเมื่อมีการประชุมกันว่าเราเนี่ย ดูแลแพนด้าเขา อย่างดีมากๆเลยอันนี้มีอยู่ในบันทึกการประชุมเลยนะครับก็ ดังนั้นแล้วเนี่ยในความสัมพันธ์ในเรื่องของการดูแลบำรุงเลี้ยงเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะ พอพึงพอใจในการดำเนินงานขององค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยนะครับซึ่งท่านประธานและท่าน ซี อี โอ ท่านก็เน้นย้ำกับสวนสัตว์เชียงใหม่มาโดยตลอดว่าจะต้องให้ความละเอียดอ่อน อย่างมากที่สุดครับ
เบื้องต้นในฐานะที่เขาเป็นทูตสันถวไมตรีของไทยกับจีนนะคะ เราจะมีพิธีไว้อาลัยหรืออะไรยังไงในในเร็ววันนี้ไหม
ก็ต้องทำตามประเพณีครับ ก็คงจะต้องปรึกษาหารือกันทั้งสองฝ่ายครับอย่างที่ผมได้ นำเรียนไปแล้วครับ
รอสองร้อยห้า
ตั้งแต่แพนด้าถูกส่งกลับประเทศไทยสร้างรายได้ให้กับสวนสัตว์เชียงใหม่
ยี่สิบปีไม่กี่ครั้ง
คืออย่างนี้นะครับผมเรียน เรียน พี่สินทานอย่างนี้นะครับว่า เราคงไม่ได้คิดมาเป็นมูลค่าในลักษณะของ ตัวเงินอย่างเดียว นะครับอันที่หนึ่งเนี่ยนอกเหนือจากมูลค่าทางเม็ดเงินที่จะเข้าจังหวัดเชียงใหม่เองก็ดีเข้าจังหวัดเข้าประเทศไทยเองก็ดีเนี่ยนะครับ เป็นคุณค่าที่ทางใจสำหรับทุกคนที่เข้ามาเยี่ยมชมในพื้นที่ที่นี่แล้วเขาเกิดความสุข อันนี้ผมว่ามันเป็นมูลค่าที่ เราไม่สามารถที่จะ ตีเป็นตัวเงินได้ นะครับ
ครับคุณหมอ
อีกประการหนึ่งเนี่ยนะครับก็คือว่า สำคัญยิ่งเนี่ย เขาเนี่ยเป็นทูตสันถวไมตรี ทั้งสองประเทศที่มีกันมาเช้านานดังนั้นแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็ถือว่า มูลค่านับไม่ได้ครับผม
คุณหมอครับผมขอถามในฐานะทีมแพทย์ที่ดูแลเขามาเกือบยี่สิบปีอะครับตรงนี้เรามีความผูกพันกับเขามากน้อยแค่ไหนครับ
เชิญคุณหมอก้อยครับ
ก็อยู่ในทุกๆการเจริญเติบโตนะคะ ก็ ก็ผูกพัน
ถ้าเทียบความรู้สึกอะค่ะคุณหมอ เอ่อ เด็กลูกๆอาจจะเป็นเด็กผู้ชายนะคะแต่อย่างหลินฮุ่ยนะคะเป็นเด็กผู้หญิงนะคะคุณหมอมีความรู้สึก ยังไงกับเขาและอยากจะบอกอะไรเขาเป็นครั้งสุดท้ายไหมคะ
ก็รอบรอบนี้คือมีโอกาสค่ะ ได้ได้คุยกับเขาก่อนค่ะ ก็บอกเขาแล้ว ก็บอกว่าก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยค่ะ ก็ไม่ไหวก็ ก็เราก็อยู่ด้วยกันตลอดจนถึงวินาทีสุดท้ายค่ะ
พวกเราทำทำงานกันเต็มที่ครับท่านประธานก็อยู่กับพวกเราท่านซี อี โอก็อยู่กับพวกเราเราคุยกันตลอดจนถึงตีสามครับ นะครับก็คิดว่าพวกเรา ทำกันเต็มที่ระหว่างไทยกับจีนแล้ว
ถือถือเป็นความ ความสูญเสียนะครับอย่างใหญ่หลวงของพวกเราชาวองค์การสวนสัตว์ เพราะว่า หลินฮุ่ยนี่ เป็นทูตสันถวไมตรีเนี่ยที่ทาง รัฐบาลจีนเนี่ยได้ ได้ได้มอบให้กับเราซึ่งระยะเวลาเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก จนกระทั่งปัจจุบันนี้เกือบยี่สิบปีนะครับ และทางทีมแพทย์ทีมผู้เชี่ยวชาญของเราสัตวแพทย์เนี่ยก็พยายามดูแลเอาใจใส่ เขาอย่างดีเสมอมา และจริงๆเนี่ยทางองค์การสวนสัตว์เนี่ยมีแผนที่จะต้องส่งกลับ ในปีในเดือนตุลาคมนะครับวันที่สิบสองตุลาคมปีนี้เนี่ย จะต้องส่งกลับเพราะครบยี่สิบปีแล้วเราได้เตรียมแผนเตรียมอะไรต่างๆรองรับประสานงานกับทาง รัฐบาลสาธารณรัฐ ประชาชนจีนเนี่ยอย่างต่อเนื่องมานะครับ ก็เกิดเหตุการณ์นี้ซะก่อนพวกเราก็มีความเสียใจ รู้สึกสูญเสียสิ่งที่ สิ่งที่ อยู่กับเรามาแล้วก็สร้าง สร้างความรู้สร้าง สิ่งที่ดีงามเนี่ยให้กับพวกเราทั้งชาวเชียงใหม่และก็ประชาชนของประเทศไทย ต้องก็ต้องขอขอบคุณทาง ท่านรัฐบาลของสาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยผมบอกเลยว่าหลังจากที่ทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ย ท่านได้รับทราบทุกอย่างแล้วเนี่ยท่านกำชับมา ตั้งแต่เมื่อวานเลยนะครับแล้วก็ แม้กระทั่งขั้นตอนต่างๆในการที่จะต้องดำเนินการต่อไปในอนาคตเนี่ยท่านขอให้ทำให้ดีที่สุด ทำตอนที่เรารับทั้งหลินฮุ่ยและก็ช่วงช่วงมาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เนี่ยเรารับมาอย่าง อย่าง สมเกียรติมีความภาคภูมินะครับเมื่อจะต้องส่งกลับไปมีขั้นตอนกระบวนการต่างๆที่จะต้องทำต่อจากนี้ไป ทางองค์การสวนสัตว์จะต้องทำให้ดีที่สุดนี่เป็นสิ่งที่ทางท่านรัฐมนตรีท่านได้ได้กำชับสั่งการผมมาครับ
ค่ะ ต้องขอขอบคุณสำหรับทุกคำถามของพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านด้วยนะคะ แล้วก็ในโอกาสนี้นะคะต้องขอกราบขอบพระคุณท่านประธานกรรมการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยนะคะท่านเดชบุญมาประเสริฐแล้วก็ท่านผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยด้วยนะคะท่านอรรถพรศรีเหรังนะคะรวมถึงท่านผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่นะคะท่านวุฒิชัยม่วงมันค่ะรวมทั้งสัตวแพทย์ประจำสวนสัตว์เชียงใหม่อีกสามท่านด้วยกันนะคะต้องขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะที่วันนี้ท่านได้มาให้ข้อมูลแล้วก็ให้พวกเราได้รับทราบข้อมูลไปพร้อมๆกันอย่างเป็นทางการในวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ